โพเฮียก เคยอ่านประวัติเจอว่าพระป่ากับสายพระพุทธเจ้า คนละสายกันครับ สายวัดป่ากับพระพุทธเจ้าคนละสายกันครับครั้งหนึ่งพระของพระพุทธเจ้า ออกขอทาน ใช่ศัพท์ชอบกล พระของพระพุทธเจ้าออกขอทาน ไปเจอพระป่า มีคนใส่ทานเยอะ จึงเห็นว่าพระป่าให้ศีลให้พรแด่ผู้มา ใส่ทาน ให้คนนี้เหมือนกับคนไม่ใช่พุทธเนาะพูดภาษา ศาสนาพุทธไม่ค่อยจะถูก ใส่ทานทำตามพระป่า บ้างชาวบ้านก็ดีใจที่พระให้ศีลให้พรได้เหมือนพระป่า จะเห็นว่าพระป่าเกิดขึ้นมาพร้อมพระพุทธเจ้า แต่ทำไมเอาคำสอนของพระองค์มาแอบสอนครับ พระป่าเกิดมาพร้อมพระพุทธเจ้า พระป่านั่นนะมีอยู่เก่าแล้วพระป่านี่ก็คือพวกเดรัจฉีพวกนักบวช ที่เขาเรียกภิกษุเรียกพระตามภาษาไทยภาษาไทยเรียกนักบวชว่าพระ นะก็คือพวกนักบวช ป่าหรือสมณะป่า ที่ไปปฏิบัติธรรมไปเข้าป่านั่นแหละ นะพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา ก็ถูก สังคมนี่เขาครอบงำ ว่านักบวชจะต้องออกป่านะ ก็เลยเป็นลิงลมอมข้าวพองไปตามเขาก็ออกไปป่า ก็ไปป่า อาจจะบวชก็ออกจากวังแล้วก็เข้าป่าไปตามเขาแล้วก็ไปเป็นนักบวชแล้วก็ปฏิบัติตามที่เขา นำพากันด้วย ทุกขกิริยาต่างๆคือกิริยาปฏิบัติประพฤติที่ไม่ถูกต้องและทุกขกิริยา ที่แล้วก็ไปแปลง่ายๆว่าทรมานทรกรรมอะไร คือมันปฏิบัติผิดๆนะทุมันไม่ใช่สุกิริยาเป็นทุกกิริยา ปฏิบัติกิริยาต่างๆที่มันไม่ถูกต้องมันไม่ดีไม่งามทรมานมันไม่เข้าเรื่องสัมมาทิฏฐิตามของพระพุทธเจ้า ก็ทำกับเขาอยู่6 ปี 6 ปีเสร็จแล้วจนกระทั่งท่านสุดท้ายที่ อดอาหารจนกระทั่ง จนจะเดินไม่ไหวแล้วท่านก็เลยเลิก แล้วก็ ตรงนั่ง สำรวจใช้สัญญาตรวจสอบ นั่งสงบ ตรวจสอบยามหนึ่งในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6นั่งตรวจสอบที่ใต้ต้นโพ ซึ่งตอนนั้นยังไม่เป็นต้นโพเขาเรียกเป็นต้น อะไร อสัตตพฤกษ์ อสัตตพฤกษ์ ยังไม่ได้ชื่อว่าต้นโพต้นอสัตตพฤกษ์ ก็นั่งใต้ต้นนั้น ระลึก ท่านระลึกชาติของท่าน ยามหนึ่ง ได้ประมาณหนึ่งยามสองยามสาม ก็รู้แจ้งครบว่าโอ้ ท่านเป็นคือท่านเนี่ยถูกทำนายได้รับการทำนายมาตั้งแต่ประสูติเลย ว่าผู้นี้นะไปเป็นพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าท่านได้รับการทำนายมาตั้งแต่เริ่มมีพราหมณ์7รูป มาทำนายโกณฑัญญะด้วยรูปหนึ่งนอกนั้นเป็นหนุ่มกับเพื่อนโกณฑัญญะนอกนั้นพระ พราหมณ์ แก่ทั้งนั้น มีพระโกณฑัญญะนี่หนุ่มกับเพื่อน จนกระทั่ง พระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะครอง ไม่ได้ก็ยังไม่ได้ครองเมืองทีเดียว นะก็เป็นผู้ครองเมืองอ่ะเพราะว่าไม่มีใครเป็น โอรสที่จะต้อง ครอง ได้ครองแล้วสิเนาะ พระเจ้า นะ เจ้าชายยังไม่ได้ครองเพราะท่านมาบวชแล้วก็ไป พระราชบิดาก็ยังอยู่เนาะไปโปรดพระราชบิดาแล้วตอน เสร็จแล้วเมื่อท่านตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านจึงรู้ว่าอ๋อ ไอ้6 ปีนั่นน่ะ เป็น6 ปีที่ต้องไปใช้หนี้บาป ใช้หนี้บาปที่ท่านไปทวงพระพุทธเจ้าองค์กัสสปะ พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งไปทวงยุคที่ท่านเป็นตอนนั้นท่านเป็น โชติปาละ นะเป็นโชติปาละชื่อโชติปาละยังหนุ่มๆอยู่ ก็ไปเห็นพระพุทธเจ้าพระกัสสปะพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็จะบำเพ็ญของท่านก็ไป จาบจ้วงว่าท่านบอกการตรัสรู้เป็นของได้โดยยาก ท่านจะได้จากโพธิมณฑลที่ไหนโพธิญาณท่านได้ยากอย่างยิ่ง แค่นี้ ไปว่าบอกโอ๊ยจ้างก็ไม่ได้แล้วจะมา นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิมณฑลเนี่ย เพราะว่าโพธิญาณหรือสัมมาสัมโพธิญาณนี่มันเป็นของยากนะ ก็ไปจับจ้วงพระพุทธเจ้าองค์นั้นแค่นั้นแหละ เป็นวิบากกรรม ด้วยผลแห่งกรรมนั้นเป็นวิบากด้วยผลแห่งกรรมนั้น เราได้บำเพ็ญทุกขกริยาเป็นอันมาก จึงต้องไปบำเพ็ญ ในทุกขกริยาต่างๆ6 ปีอย่างที่ว่าสิ้นเวลา6 ปี เราได้ถูกบุพกรรมตักเตือนหมายความว่ากรรมเก่ามาทวงหนี้ เราได้ถูกบุพกรรมตักเตือน นะจึงแสวงหาโพธิญาณโดยทางผิด จึงได้ออกไปป่าไปนั่งหลับตาไปทำอะไรอะไร ทุกขกริยาต่างๆจะเป็นอดข้าวอดน้ำอะไรไปกินอุจจาระไป ที่เขาทำกันแบบไม่เข้าเรื่องกันนะ ทำอยู่จนตั้ง6 ปีซึ่งมันเป็นทางผิดทั้งนั้นนี่ตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไปเรามิได้บรรลุการตรัสรู้โดยทางนั้น มันไม่ได้ยากอะไรนะมันชัดเจนทุกอย่างเลยไอ้ทำอย่างนั้นนะเป็นนั่งหลับตาไปออกป่าไปนั่งทรมานทรกรรมทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ มันไม่ใช่ทางปฏิบัติ ไม่ใช่การจะบรรลุทางทำในทางนั้นบัดนี้เราเป็นผู้สิ้นบาปสิ้นบุญคือปุญญาปาปะปริคีโน เป็นผู้สิ้นบุญสิ้นบาปแล้วก็คือบรรลุธรรมสุดยอดแล้วไม่มีบุญไม่มีบาปเป็นผู้ไม่มีอาสวะ คือบรรลุธรรมสิ้นอาสวะแต่อาสวะของพระเจ้านั้นคือ อาสวะประเภทอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้านะมันคนละระดับกันกับอาสวะของพระอรหันต์ชั้นต้นๆอะไรพวกนี้ซึ่งก็มีอีกหลายรอบอาตมาก็อธิบายไปหมดแล้วล่ะ นะ เพราะงั้นผู้ที่ไม่รู้ความจริง แม้แต่ลักษณะของความเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันเป็นอย่างไร ก็ได้แต่เดาด้วยการ ผู้สอน อรหันต์เดากันมาเดาผิดกันมาเรื่อยๆหนึ่งผิดสองผิดสามผิดเดาผิดเดาผิดเดาผิดมาถ่ายทอดความผิดมาจนกระทั่งถึงพ.ศ. 2500 กว่าเนี่ยมันเดาผิดมาไม่รู้กี่ชั้น อรหันต์ของการเดาจึงเป็นอรหันต์ที่อาตมาพูดแล้ว concept ของความเป็นอรหันต์ของเขานี่มัน นึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงเพราะมันทับถมของการซับซ้อนใช่ไหมทับถมของการเดาผิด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 ไม่รู้ตกไปอยู่ใต้บาดาลไปถึงไหนหรือจะไปทางสูงเป็นพญาครุฑก็ไม่รู้คิดฟุ้ง เอาอะไรมาผสมอะไร เอาผสมมาผสมกับบักเวอร์เอาบักเวอร์ไปผสมกับหมากเอาบักหมากมาผสมกับอะไรต่ออะไร มาผสมกับบักสมพอดี อะไรพวกนี้ เลอะไปหมดเลย ไม่รู้มันเป็นอะไรต้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ได้เลย ถ้าจะว่ามันผสมพันธุ์ก็ไม่รู้ว่า แยกไม่ออกเลย แยกไม่ออกเลยมันมาจากต้นรากอะไรว่าเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะมันก็ น่าเห็นใจนะ เพราะที่อาตมาจำเป็นที่สุดว่าต้องบอกว่าอรหันต์อาตมาเป็นอรหันต์เนี่ยเพราะเรื่องนี้ด้วยเพราะเรื่องสำคัญเนี่ย เขาจะเดาไม่ออกเลยว่าอรหันต์เป็นยังไงอาตมาก็เลยต้องบอกเพราะว่าจะอธิบายหมดได้ยังไงทั้งกายวาจาใจแสดงกิริยา มีธรรมะอะไรอยู่แล้วอาตมาก็ แสดงความเป็นตัวเองมาตั้งทำงานด้านนี้มา50 กว่าปี แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอรหันต์มาตั้งแต่ก่อนนะ ก็พูดเป็นเชิงว่าเราบรรลุธรรมนะก็บอกว่าบรรลุธรรมแต่ไม่ได้บอก อย่างทะลุไปเลยอาตมามาพูดบอกว่าเป็นอรหันต์ในสาธารณะในปี 2500 ฮะ 2558 เพิ่งไม่กี่ปีมานี่เอง58นี่63เท่าไหร่5 ปีเอง มาพูดบอกว่าเนี่ยอาตมาเป็นอรหันต์พูดออกไปชัดๆตรงๆในประกาศตนเองว่าเป็นอรหันต์ เมื่อ5 ปีที่ผ่านมาเองทำงานมาตั้ง40 กว่าปี45 ปีแล้วก็เพิ่งมาประกาศจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าแต่ก่อนก็บอกเป็นอริยะเป็นโพธิสัตว์เป็นอะไรต่ออะไรเพราะเขาไม่รู้เรื่องโพธิสัตว์และอาตมาก็อธิบายความเป็นโพธิสัตว์ซ่อนอยู่ในนั้นว่าโพธิสัตว์ในต้องบรรลุอริยผลก่อน อย่างโสดาบันก็เป็นโพธิสัตว์โสดาสกิทาก็บรรลุสกิทาเป็น โพธิสัตว์สกิทาอนาคาก็บรรลุ อนาคาผลก็เป็น โพธิสัตว์ อนาคาเป็นอรหันต์ จบขั้นที่สี่ ก็เป็นโพธิสัตว์ระดับอรหันต์ขั้นที่สี่ และยังมีอนุโพธิสัตว์ขั้นที่ห้ามีอนุ นิยตโพธิสัตว์ขั้นที่หกนิยตโพธิสัตว์ขั้นที่เจ็ด และอาตมาก็บอกว่าอาตมานี่เป็นอรหันต์ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอรหันต์เป็นโพธิสัตว์ระดับเจ็ดผ่านอรหันต์มาตั้ง 3-4 ขั้น ซึ่งผู้ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังหรือศึกษามาก็พอจะฟังอะไรขึ้นฟังขึ้นได้ดีๆเพราะเขาไม่ได้เคยมีลำดับไม่ได้เคยมีขั้นตอนไม่ได้เคยมีอะไรอะไรมาแต่ของพระเจ้านี่มีขั้นตอนมีลำดับมาหมดเลย นะอาตมาก็บอกมีขั้น7ยังมีขั้น8เป็นมหาโพธิสัตว์และถึงจะคือขั้น9เป็นพระพุทธเจ้าสัมมาสัมโพธิญาณ อย่างนี้เป็นต้น นะ ซึ่ง การพูดอย่างนี้อาตมาไม่ได้พูดโดยไม่มีหลักฐานไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้มีที่ไปที่มามีหมด มีที่ไปที่มามีเหตุมีผลมีขั้นมีตอนมีระดับมีอะไรต่างๆนะ แล้วอาตมาก็แสดงความมีภูมิทางธรรมะ โลกุตรธรรมอย่างไรโลกิยธรรมอย่างไรอธิบายสาธยายมาตลอด ถ้าคุณติดตามมาฟังธรรมะด้วยดี อาตมาว่า คุณจะเกิดพัฒนาทาง ความรู้ทางธรรมเรียกว่าปัญญาความรู้โลกุตรธรรมเรียกว่าปัญญา จะเจริญขึ้นมาได้ระดับปัญญา ความรู้ที่ไม่ใช่ความรู้ทางโลกุตรธรรมเขาเรียกว่าเชกาเชกะ หรือเชโกเนี่ยซึ่งมันแปลว่าความฉลาดของโลกีแต่ทุกวันนี้เขาทิ้ง เขาไม่เอาเขาถือว่ามันเป็นภาษามันเป็นความฉลาดที่มันแกมโกง ฉลาดนี่มันแกมโกงในพจนานุกรม ภาษาไทยเนี่ย เขายัง แปลเชโกเนี่ยว่าการฉลาดแกมโกงเลย นะ แต่ในพจนานุกรมบาลีไทยเชโกก็แปลว่าความฉลาดเฉยๆแต่ใน พจนานุกรมภาษาไทยเชโกเนี่ยแปลว่าฉลาดแกมโกงหรือเนี่ยอาตมาแปลนะเขาไม่ได้แปลอย่างนี้หรือฉลาดที่มีกิเลส ฉลาดที่เป็นโลกียะ ไม่ใช่ฉลาดอย่างโลกุตระถ้าฉลาดอย่างโลกุตระเรียกว่าปัญญา ต่างกันเชกาเชโกเชกับปัญญาต่างกัน นะอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะฉะนั้นในนัยยะที่ละเอียดละออตามที่อาตมาสาธยายสู่ฟังมาตามลำดับเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้นะ ที่คุณคนนี้คุณโพ เฮียก เนี่ย ที่คุณโพเฮียกว่ามาเนี่ย นะจะบอกว่าพระป่าเกิดมาพร้อมกับพระพุทธเจ้าเขาเกิดอยู่เก่าแล้วพระป่า แล้วพระพุทธเจ้าก็อุบัติขึ้นมาเจอพระป่านี้ แล้วท่านก็ มา อธิบายชัดเจนทีหลังเมื่อท่าน เลิกจากลิงลมอมก็พอง เป็นตัวของท่านเองท่านตรัสรู้ของท่านเองแล้วท่านก็ถึงค่อยอธิบาย ที่สำคัญก็คือว่าท่านไม่เหมือนโพธิรักษ์ เพราะท่านจะมาตีทิ้งพระป่าเหมือนโพธิรักษ์ไม่ได้เลย ถ้าท่านตีทิ้งท่านก็ไม่มีพอดีเลยไม่มีใครจะมารับธรรมะไม่มีนักบวชไม่มีใครฟังธรรมไม่มีเลย ท่านก็ต้อง ประนีประนอมไว้ แต่โพธิรักษ์นี่เกิดในยุคที่พระพุทธเจ้าอุบัติแล้วศาสนาพุทธมาแล้วเจริญมาจนเสื่อมแล้วพ.ศ. 2500 แล้วอาตมาก็จึงไม่เหมือนพระเจ้าอาตมาก็ซัดตีทันทีเลยเอาหลักฐานคำสอนทุกอย่างพระไตรปิฎกให้ยืนยันคุณไปเปิดพระไตรปิฎกอ่านดีๆยืนยันเลยว่าไอ้นั่นมันไม่ใช่ มันจึงไม่เหมือนกัน นะเพราะงั้นจะเอาอาตมาไปเทียบพระพุทธเจ้าท่านอย่างหนึ่งอาตมาอย่างหนึ่งก็ถูกสิคนละกาละคนละเทศะคนละฐานะด้วย นะมันย่อมไม่เหมือนกัน นะศึกษาดีๆการศึกษาดีๆจะได้ปัญญาอย่ามีอคติมากมายนะ